เฮ้ยไอวันนี้เรากินอะไรกันดีวะ
อืมไม่รู้ว่าอะไรก็ได้อะมึง
อาหารญี่ปุ่นไหม
ไม่เอาเลยไม่ชอบกินของสด
อ้าวสรุปจะกินอะไร
ก็บอกแล้วไงว่าอะไรก็ได้ง่ายๆ
มึงนี่นะเอาใจยากกว่าแฟนกูอีกงั้นร้านส้มตำแล้วกัน
โอเค
นี่เดินยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเลยถ้าเกิดฉันบาดเจ็บขึ้นมาเธอจะทำยังไง
นี่พวกคุณสองคนโทษผมเหรอครับ คุณหรือเปล่าครับที่ไม่มอง
นี่ถนนทางเนี้ยมันเป็นของคนที่เขามีการศึกษากันนะแล้วเธอมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ผมก็มากวาดของผมทุกวัน ก็ไม่เห็นเดือดร้อนใครเลยนี่ครับ คุณหรือเปล่าครับที่ไม่มองตาม้าตาเรือกันเลย
เอาอย่างนี้แล้วกัน ต่างคนต่างอยู่เอาไปสิ
ทำไม อย่าบอกนะว่าแค่นี้ไม่พออ่ะ อย่างเธออ่ะได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วมั้ง
เก็บขยะนะจะได้วันละกี่บาทเชียว
ไปได้แล้วเพียวเหม็น
ปะ
เธอว่าไหมว่าไอ้คนเก็บขยะนั่นน่ะมันก็แค่ต้องการเงินจากเราสองคนก็แค่นั้นแหละ
คนใช่คนอย่างนั้นก็ต้องการแค่นั้นแหละ
นี่ครับ เงินของพวกคุณ ผมไม่ต้องการมันหรอกครับ
ไม่ต้องการเงินนี่เธอจะบ้าหรือเปล่าสมัยนี้มีอะไรบ้างที่เงินซื้อไม่ได้
ใช่ครับ เงินอาจจะซื้อทุกอย่างได้ก็จริง แต่สำหรับผม มันซื้อใจผมไม่ได้ครับ
โอ๊ยอย่ามาน้ำเน่า ซื้ออาหารประทังชีวิตได้ก็พอแล้ว ทำไมเงินแค่นี้ไม่พอหรือไง
ผมบอกแล้วไงครับ ว่าผมไม่ต้องการเงินของพวกคุณ
ถ้าเธอไม่ต้องการเงินแล้วเธอต้องการอะไรหรือเธออยากมีเรื่อง
ผมไม่ได้อยากมีเรื่องกับพวกคุณเลยครับ พวกคุณหรือเปล่าครับ ที่อยากจะมีเรื่องกับผม และอีกอย่างนะครับ ผมต้องการแค่คำขอโทษจากพวกคุณเอง
ทุยเราไม่ผิดแล้วทำไมเราต้องขอโทษด้วย
ใช่คนรวยอ่ะเขาไม่ขอโทษคนจนกันหรอกนะ มันเสียศักดิ์ศรี
เงินเดือนที่พวกคุณขอตอนนี้ได้แล้วนะคะ รอแค่เจ้าของบริษัทเซ็นเท่านั้นค่ะ
เราไม่ทราบว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่หรอคะ
อ๋อ เข้ามาแล้วค่ะ นั่นไงคะเจ้าของบริษัท
สวัสดีครับคุณรัฐ
สวัสดีค่ะ
ฮะ อย่าบอกนะว่า
ใช่ค่ะ แค่เจ้าของบริษัทเซ็นกิกเดียว คุณก็จะได้เงินตามที่ทุกคนต้องการ50,000 บาทเลยนะคะ
ฮะ
ฮะ
50,000
50,000
ไม่ต้องหะค่ะ ใช่ค่ะ
คุณคะดิฉันขอโทษค่ะ
ดิฉันก็ขอโทษเหมือนกันค่ะ ให้อภัยพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ในเมื่อพวกคุณสองคนขอโทษ ผมก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แต่ ผมขออนุญาตไม่รับพวกคุณสองคนเข้าทำงานนะครับ เพราะว่าคุณสองคน ไม่เคยให้เกียรติใครเลย ผมจะบอกให้นะครับ พวกคุณคิดว่าตัวเองดี มีเงิน ไฮโซ ไม่มีใครว่าหรอกครับ ต่อให้ผมเป็นคนเก็บขยะจริงๆ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปพูดแบบนั้นกับเขา คุณช่วยจำใส่กะโหลกของพวกคุณไว้ด้วยนะครับ คุณรักครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่มีการเซ็นอนุมัติอะไรทั้งนั้นนะครับ
ได้ค่ะ
ท่านประธานคะ ขอร้องแล้วค่ะ อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าดิฉันไม่ได้งานนี้ ครอบครัวดิฉันต้องลำบากแน่ๆเลยค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ กลับไปเถอะครับ ถ้าพวกคุณไม่กลับ ผมจะโทรแจ้งรปภ.นะครับ คุณรักครับ เรียกรปภ.ด้วยครับ
ได้ค่ะท่านประธาน